เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ อืม ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงก็ได้นะครับผมก็ ก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream นี่ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด เกิดไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ก็เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้เหนื่อยเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเห็นไอ้พวก หัวไม้หรือเปล่า เออ นั่นก็คือ buff หัวไม้มันกลับมาอีกแล้ว เย้ ถามว่าไม่ต้องตกใจว่าทำไม buff ที่ buff หัวไม้ทุกชนิดมันกลับมาได้ยังไง เอาเอาน้องเอาน้องสกายมาดิ <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่เลย อืมอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอันเนี้ยไอ้พวก buff หัวไม้มันมาหาได้มาจากไหนก็ อันเนี้ยคือเมื่อตอนที่แล้วคืออันเนี้ยเราลืมไปสนิทเลย อันเนี้ย buff หัวไม้คือมันสามารถหาในในทุกด่านได้เลย เออ แม้ว่าจะเป็นพวกด่านไอ้พวกสปาโวแฟนตาซีโวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายและก็ที่ฮิตที่สุดก็น่าจะเป็นพวกพิเซลเนี่ย เพราะว่าเพราะว่ามันฟาร์มเป็นตรงพิเซลอันนี้ได้นะ เออ เพราะว่าซึ่งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมีพวกไอ้พวกกล้วยแอปเปิลแอปเปิลทองส้มแล้วก็สับปะรดแต่สับปะรดคืออันเนี้ยจากสับปะรดเนี่ยจำได้ไหมสับปะรด buff สับปะรดคืออันเนี้ย เนี่ยมันมันเป็นวิ่งความเร็วใช่ไหมแต่ตอนนี้มันกลายเป็นพวกเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ไปแล้ว เออ เออก็ตามนั้นเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจำไอ้พวก buff ส้มได้ไหมเพราะว่า buff ส้มคืออันเนี้ยมันพวกไอ้เอาไว้เอาไว้ฟาร์มเพชรใช่ไหมแต่ว่าโดน nerf ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าไอเนี้ยก่อนหน้านั้นคือไอเนี้ยมันคูณอันเนี้ยเยอะๆอยู่เลย แต่ตอนเนี้ยโดน nerf ไปแล้ว เพราะว่าเลยเหลือคูณสี่เออคูณสี่ก็สองร้อยอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คูณสองร้อยเออ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันโดน nerf แต่ว่าผมมาช้าไป no เอ้ยเดี๋ยวนะ Super Breaker เอ้ยพอดีเลย เอ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพชรห้าสิบห้า อ่ะเพชรอะไรนะห้าหมื่นห้าพันล้านมาจากไหน <laughs> เพราะว่าไม่ต้องแปลกใจว่าอันเนี้ยผมไปฟาร์มเหมืองเพชรมาเออซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ต้อง อ่ะซึ่งอันเนี้ย อ่ะอย่างแรกเลยอันเนี้ยผมเข้าในเหมืองเพชรใช่ไหม อ่ะแล้วก็ แล้วก็อันเนี้ยอ่ะต่อมาก็คืออันเนี้ยผมไปพวกไอ้มิสิไมอ่ะจำได้ไหมไอ้ที่เราเคยอ่ะอันนี้ผมเจ็บใจที่สุดอันเนี้ยแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าทำไมผมเลือกตัว Golden Hill Hero ออกเพราะว่า เพราะว่าเอาไว้เพื่อปลดล็อกโซนนี้ไงไอ้ที่เป็น Mystic Mine เพราะว่า อ่า <laughs> ขอโทษด้วยครับที่ผมเลือกตัวไอ้ที่เป็น Golden Hill ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะหายก็ไม่ต้องเครียดก็ตามนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีพวกไอ้แต่ละอันก็จะมีพวกของขวัญตู้เซฟแล้วก็ตู้เซฟอันใหญ่ด้วยเออ เห็นคนอื่นตีไหมครับแล้วก็ แล้วก็มีหีบอันเล็กๆแล้วก็อันกลางด้วยนะหินอันเล็กๆคืออันเนี้ย มันคือเลือดประมาณไอ้อะไรนะคริเทเรียนเออ เอาขอโทษนะที่สำหรับแปลกโอเคเดี๋ยวขอปรับออดีกว่านะอันที่สองก็น่าจะเป็นพวกไอ้หนึ่ง เอส เอส มั้งเอามีคนโดไปแล้วหนึ่ง <laughs> แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมีป้าย เอฟ เค เช็คด้วยนะเออมีที่ป้าย เอฟ เค ด้วยมาตีเลย เดี๋ยวก่อนมันเลือดเท่าไหร่นะประมาณสิบหก เอส เอส นะเออถ้าดูจากทางเข้าถ้าดูจากสังเกตดีๆนะ เพราะว่าแต่ละเพชรเนี่ยมันจะได้เยอะเออ <laughs> แต่ประเด็นคือมีคนนึงมีสองคนเนี้ยมาช่วยกันตี <laughs> เนี่ยแต่เพราะว่าอันเนี้ยเขาน่าจะฟาร์มเพชรกันเนาะเออเพราะว่าไม่ต้องแปลกใจ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋ออุกกาบาตเราหางไม่ต้องตีไม่ไม่ตีไม่ตีไม่ตีเพราะว่าเราตีเหมือนเพชรอยู่เออ เพราะว่าเหมือนเพชรคืออันเนี้ยเพราะว่าเราตีอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเอาไว้ฟาร์มอันนี้ง่าย เออเพราะว่าจริงๆอ่ะฟาร์มเพชรมันก็เหมือนเพชรมันก็ง่ายกว่าอีกอ่ะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือไอ้ด่าน Mystic Mine อ่ะมันต้องใช้ rank เพชร Overlord เท่านั้นนะถึงจะสามารถไปได้เอออย่าลืมนะครับซึ่งตอนเนี้ย rank ของผมก็คือ Creator of Pet แล้วเอออันเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ยไม่ทันไงคืออันเนี้ยอัปเดต rank ใหม่แล้ว <laughs> โอ้โหนึกว่าจะเต็ม max แล้วสุดท้ายดัน ดัน rank ต่อไปอีกโอ้ยอีกยาวไกล <laughs> ช่างมันเถอะ ก็ตามนั้นเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมี spoil หลุดอัปเดตมาแล้วซึ่งอันเนี้ย <laughs> ซึ่งผมดูจากใน Twitter มาแล้วนะครับซึ่ง ก็จะเป็นยังไงก็ไปไปดูในทวิตกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ได้ผมเข้าในทวีตของใน อาร์ บี เอส จี เหมือนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่จะเข้าในอันนี้อ่ะจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรื่องอีกทีก็แล้วกัน นั่นก็คือ Exquisite Cat นะครับผมซึ่ง Exquisite Cat อ่ะก็น่าจะต่อ น่าจะตัวต่อไปมาจากไอตัว My Restaurant หรือเปล่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งอันนี้ผมไปดูคลิปของคุณเตอร์ไปแล้วเพราะว่าทำไมผมดูไปแล้วเหรอเพราะว่าอันนี้ผมเห็นแล้วไงเออ เออเห็นเต็มๆเพราะว่าซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะดึจากไอเลื่อนอะไรก็เดี๋ยว พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับพิมพ์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าไม่พิมพ์ถ้าไม่พิมพ์ก็ไม่เป็นไรเออก็ตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาก็คือสิ่งที่ปล่อยหลุดสปอยอัปเดตก็คือ <laughs> นี่เลย น่าจะเป็นตัวเอ่อพวก อีโว ตัวฮิวหรือเปล่าเอออันนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละเออ อันเนี้ยเนี่ยถ้าดูจากสังเกตคืออันนี้มีตัว ตัว Hell Rock ที่เป็นตัวฮิวด้วยนะเออที่เป็นพัฒนาด้าน อีโว จะเป็นเรโบหรือชายนี่ก็แล้วแต่นะซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้ปล่อยพร้อมเลยนะครับผมตอนนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นวันจันทร์อยู่เลยเนาะเออต้องรอก่อนนะเออ หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวคงขอพูดใหม่ก็แล้วกันนะอันนี้คืออันนี้เป็นที่ทำรูระบบไอ้พวก Evo Hill นะครับผมซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้ปล่อยออกมาเนาะซึ่งอันเนี้ยถ้าดูจากสังเกตคือมันจะมีที่ปุ่ม Evo ด้วยนะแล้วก็ Evo Hill อ่ะมันต้องเลือกแต่ละสิบตัวเท่านั้นเออถ้าใครอยากรู้ก็อันเนี้ยต้องรออัปเดตตอนหลังวันเสาร์ก่อนนะแต่ตอนเนี้ยยังวันนี้ก็เป็นวันจันทร์อยู่นะต้องรอก่อนนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะซึ่ง เออเพราะว่าไอ้ถ้าจำไม่ผิดคือ Exquisite Cat อะคือน่าจะตัวต่อไปของใน map ของ My Restaurant แน่เลยหรือหรือว่าจะเป็น map อื่นก็ได้นะ เดี๋ยวแต่ว่า บี เค Wall เคยบอกไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายไม่ปล่อย <laughs> เดี๋ยวต้องรอคุณก็แล้วกันเนาะเออ เออนั้นก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ map ของ Pet Simulator X กันต่อเลยนะครับผมไปกันเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับในไอ้สปอยหลุดอัปเดตปล่อยเข้ามาเนาะซึ่งถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่จบคลิปเพราะว่าผมจะมีอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับผมอย่างแรกก็คือไอ้พวกที่ buff ผลไม้ใช่ไหมเออเพราะว่าแต่ละอย่างคืออันนี้ผมเก็บไปใช่ไหมที่สะสมสองร้อยอยู่พออยู่ดีๆปุ๊บหายไปเลยตั้งแต่ตอนเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะแต่ก็ยังดีคือยังแก้แล้วนะครับผมแปลว่าตอนแก้ตอนหลังแก้คืออันเนี้ยผลไม้อ่ะมันโดน nerf กันหมดเลยนะครับผมมันไม่ใช่แค่โดน nerf ไอ้ที่อย่างเดียวคืออันเนี้ยพวก Mastery Diamond Mine ก็อันนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าแต่ละ buff nerf ทั้งอันเลย อันนี้ผมรู้สึกแทบเจ็บใจมากหรือเศร้าใจอะไรดี <laughs> อันนี้ผมเศร้าใจหนักสุดก็อันเนี้ยคืออ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะใครใครที่ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมันมีคอมเมนต์สองคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่พี่ซื้อไอ้พวกพี่แลกตัวฮิวไอ้พวกฮิวคัพเค้กหน่อยนะครับผม ซึ่ง ซึ่งเอาอีหยังวะ <laughs> คือแบบอันนี้ผมเจ็บใจอีกอย่างหนึ่งคือเออแล้วก็อีเมนต์หนึ่งคืออันเนี้ยมันมีคนขอยืมพวกตัวฮิวด้วยนะเออซึ่ง คือซึ่งผมบอกเลยว่าอันเนี้ย ผมเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าจริงๆคืออันเนี้ยผมจะเก็บไว้พวก พวกเก็บ เก็บตัวฮิวเอาไว้เยอะๆเพราะว่าจะได้ไม่ต้องต้องกังวลเนาะแต่ว่าใครที่ ใครที่ขอตัว Huge คืออันเนี้ยอย่าขอเลยเพราะว่าเพราะว่าเอาไว้เอาไว้ซื้อพวกใน Trading Plaza ก็พอนะ เออ ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลย เออก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับ ส่วนสตรีมก็ลงที่ทุกวันก็ผมอยากใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย